มาครับมาลำ
มาล่ำเพิ่นสิว่าเบิ่งล่ำ
ครับมาลำ ไปคือเก่าครับ
อันคือเก่า
ท่าน
สวัสดีน้องบูมสวัสดีครับคุณแม่ถมครับผมสวัสดีครับผม
อืม
อันมาถามว่านมือไปมือเราเฮาไปคำชะโนดลูก
ครับ
ปู่เพิ่นบ่ให้เว้าบ่ เพิ่นว่าพญานาคไม่ออก กล้องติ
ครับผม
เพิ่นว่าจังไดแหน่บ่ให้พอฟัง
จำบ่ได้แล้ว
จำไว้แล้ว
เพิ่นบ่ให้ถ่ายหน้าเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ให้ทายหน้าบ่หันหน้าหนีตลอดเวลาน่ะเนาะ
หันหน้านี้ตลอด บ่ให้ถ่ายหน้า
เฮา สิคุยกันเพิ่นก็สิหันหน้าหนีตลอดบัดนี้กลับมานี่มื้อนี้นี่วันที่มื้ออื่นวันที่15ค่ำโอ้15ค่ำมื้อนี้ สิได้ลงบ่
ครับ
เพิ่นลงมื้อวันพุธ ลงมื้อวันพุธแล้ว
ลงวันพุธแล้วบ่ลูก
ครับ
ปู่มาบ่เขาได้ลง
บ่ครับวันพุธอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
บัดนี้ลงวันพุธอย่างเดียว
บัดนี้ ที่เอาวันพุธอย่างเดียว
เพิ่นว่าซั่นน่ะ
ติลูก
ครับ
โอ้วันพุธนี่เฮาเป็นวันขอเด้ ปกติน้องบุ๋มขออย่างวันพุธกับปู่เพิ่น
ลำซื่อๆครับบ่
ลำซื่อๆ ปู่เพิ่นบ่มาให้เลขบ่ลูก
บ่ครับ
ก็ปู่เพิ่นให้เลขเด้มื้อนั้นเอาไม้กันเฒ่าเขียนลูกบ่รู้เรื่อง
อ้อผมบ่รู้เรื่อง
ผมบ่รู้
อ๋อบ่รู้เลย
ครับผม
เอากระดาษให้เพิ่นเอาไม้เท้าเพิ่นเขียนเห็นเลย
อ๋อ
ก็เลยเอาไม้เท้าเพิ่นเขียนเขียน
เอากระดาษวางให้ปู่เขียนให้แต่ว่าน้องบุ๋มบ่รู้เรื่องบ่ลูก
บ่ครับ
เพิ่นมาเบิ่งแต่ลำอย่างเดียวติ
ครับ
ตอนนี้คุณแม่เห็นเพิ่นเขียนอะไรแม่
031
ตัวใดก็แม่
031
031ว่ามันสิลงมืออื่นนี่ไหม
มันลงวันพุธแล้ว
ก็เลยมาถามว่าคันลงมืออื่นนี่สิได้เตรียมตัวมาซั่น เพิ่นเอาไม่ทูบโอ้ไม่ทูบไม่เท่าเขียนเลยบ่
ไม่เท่าเขียน
031
จ้ะ
โอ้เลขงามตัวละเนาะ 031
เลขธูปอัน093
เลขทูบ093
จ้ะ
ครับผม เลขทูบ0
93
93ก็ตัวเดียวกันตัวนี้
จ้ะ
พี่แต่ว่าหนึ่งมันเป็นเก้าคนสั่นถ้าหนึ่งเป็นศูนย์นำกันนี่ หนึ่งกับมันผิดแต่หนึ่งกับเก้าเนาะแต่ว่ามันเป็นเลข3003ตัวเดียวกัน ถ้าเป็นสองตัวก็มี ตัวเก่าอีกพร้อมอีก ปู่เพิ่นสิมาอีกบ่ลูก
อะไร
อันนี่แหละออกพรรษานี่แหละเพิ่นสิมาหาบ่
ออกพรรษา มาครับมาลำ
มาลำเพิ่นสิมาเบิ่งลำ
ครับมาลำ
เพิ่นสิให้คือเก่าบ่ลูกเลข
ให้คือเก่าครับ
ให้คือเก่า
คัน คัน คันเพิ่นคัน บางทีเพิ่นก็บ่ให้
หืม
บางทีเพิ่นก็บ่ให้ให้เราอันนั้นเอา ให้เราหาเอา
ให้เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อ
ให้เราหาเอาครับ
ให้เฮาหาเอา
เลขแม่ว่า
แล้วขอเอา
ให้เฮาหาเอาให้เฮาขอเอาจั่งซั้นบ่
ครับ
เที่ยเฮาขอเพิ่นคือเพิ่นใส่เขียน
เออ
เพิ่นเขียนให้เลยแนวสมมุติก็บ่เอาเอาไว้เท่าเที่ยสิ
แต่ว่าอันนี้แม่เห็นเพิ่นเขียนจังซี่บ่
จ้ะ
03 31เอ้า สิมาเขียนหยังข้างหลังอีกล่ะ
มัน01ก็ได้บัดนี้
เนาะ
31แล้วก็01
นะ แล้วก็01
อืม
เพราะว่า
คันเฮาสิเอาตัวใต้ก็เป็น
เพราะว่ามันมีตัวนั้นกันเนาะ
93
03 09
09 93
0 03กันเดียวกัน
จ้ะ 93
แล้วก็ 93
นั่นจ้ะ
นี่แหละแม่ทั้งเก้ากับมีหกพร้อม
เหลือกันมีเลขเก้า
คันมีเลขเก้ากับมีเลขหกพร้อมคันมีเลขหกกับมีเลขเก้าพร้อมจังซี่นะ ต้องหันให้ต้องเอาไว้ทุกอันมันสิพลาด คันบ่เขียนอันหนึ่งปุ๊บโอ้สิมาแต่09ตัวเดียวเนี่ยก็สิบ่ได้อีก
ผู้ใดมักก็เรียกเอาเนาะ
แม่น
903งวดนี้นะ
เออ903โอ้ เลขธูปเป็นบ่ เลขธูปบ่ เลขฝัน แต่ว่าแม่มักตัวใดน้องบูมมักตัวใดลูกนี่
ก็
เอาวงกลมให้พ่อเนี่ย
บางที
วงกลมให้ดูวงกลมตัวใดเอ้า
มันมีเลข
อ๋อ63 มันมาแล้วเด้
เออ
มา
อ่ะให้วงกลมให้
ผมอยู่ข้างเทิงนี่สิมักตัวใด
สองตัวสามตัววงกลมเนาะ
เลขสองตัว
ลูก
วงกลมอ้อมเลยมักเลย
ลูกหมาเลขสามตก
เพิ่นบ่บอกสามตัวติ
เลขสองตัว
โอ้วงกลม 03
มักเอาตัวเดียว เน้น แน่นอนแล้วส่งเงินมีแห้งแน่นอนนะ ส่งมีแห้ง
อืม ตัวเดียวเลยบ่ลูก
เอาสิเอาอีกโตบ่
จักแล้ว
ว่ามักตัวใด
3ตัวเลยลูกตัวใด โอ้031ครับอันนี้ ปู่เพิ่นเขียนให้มื้อนั้นแม่นบ่
ครับผม
ปู่เพิ่นเขียนให้มื้อนั้นครับ FC ครับ นะ
แม่นมันตั้งหัวตั้งหางหมดเลยที่ตรงๆ
เออแม่นนี่ดอก เอา
ดี
FC ครับเบิ่งเอาไว้เด้อครับเด้อน้องบูมเพิ่นวงให้มื้อนั้นเพิ่นมาลงเนาะครับเนาะ มื้อนั้นปู่ใหญ่เพิ่นมาบ่
ปูแย่
ปู่อยู่วัดน่ะเพิ่นมาบ่
มา
มาติ เพิ่น
แล้วเพิ่นเดินทางไปใส่
ครับ ยกไปดีๆลูก
ดีๆดีๆ
ดีๆนิ่งๆให้ FC เพิ่นติดตาลายเด้เพิ่นว่าโอ้ยน้องบูมเฮ็ดตาลายแท้วินมาสิว่าเด้
จับดีๆให้เพิ่นทายอยู่
วินมาสิว่าเด้ วินแห้งเพิ่นว่าน้องบูมยกไล่ตาว่าซั่นเนาะบัดนี้ปู่ฤาษีมาบ่ลูก
มาครับ
ปู่ฤาษีละให้
ปู่ฤาษีมาโอ้ปู่ฤาษีบ่เป็นผู้ให้ ปู่ศรีโทบ่ทันได้ให้บ่ลูก
บ่ครับ
ปู่ฤาษีตัวเพิ่นไม่เท่าเพิ่นเขียน
ปู่ฤาษีมาก่อนเลย เพิ่นอยากมาก่อนติ
ครับผม
ปู่ฤาษีนี่เพิ่นอยากมาแล้วอั่นบ่
ครับผม
ปู่ฤาษีเพิ่นอยากมา มาเห็นก่อนมาจากมาหาน้องบูมก่อนเด้อครับเด้อ FC ครับแต่ว่าปู่ศรีสุโธนี่บ่ทันมาติลูก
ยัง
ปู่ศรีสุโธบ่ทันมาหา เพิ่นเขามาบอกบ่ลูกว่าสิมาตอนไหน
บ่ครับอยู่ซื่อๆก็เข้ามาเลย
อยู่ซื่อเขามาเลย
ครับผม
เฮาล่ำอยู่นี่บ่ลูกเพิ่นมา
ครับผมรำอยู่ดีๆปึ๊บแล้วมันก็สิมันวูบไปแล้วมันก็
โอ้ แสดงว่าปู่ฤาษีเพิ่นมาถ่ายเดี๋ยวเนาะ
ครับผม
เพิ่นมาถ่ายเดี๋ยวเพิ่นอยากลงอยู่แล้ว เพิ่นก็เลย มาโดยอัตโนมัติเลย
ครับผม
บัดนี้แม่ถมฝันบ่แม่ถม
โอ้ยฝันแต่ศูนย์อย่างเดียว
ฮะ จังศูนย์จังได
จังฝันได้ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ให้คนนั่นบ่
ศูนย์คนเดียว
อ๋อ ศูนย์อย่างเดียวเลย
ศูนย์อย่างเดียว มันมีศูนย์อยู่บ่
จักแล้วมันก็เป็นไปได้เพิ่นแล้วเนาะ
ฝันคักแท้
ยามเฮาเครียดเฮาศูนย์อาจสิมาบ่ฮู้จักอิหยังแล้ว
มันมาตกเก่างวดมันก็เลย 3003
เออ เออ งวดว่าหันเพิ่นให้ตัวใด
30อย่างเงี้ย
อืม
ถึง
อืม อืม
30 03วันนี้มันไม่03 30
เออ งามเลยเลข30นี่ก็ได้
อาจจะว่าจะหามันออกเนาะเลย
เออมันเป็นไปได้เบิดเด้ ตัวเก่าพร้อมแล้ว63นี่แหล้ว มีโอกาสเป็นไปได้63ก็ได้ นะครับเอา FC ครับผมแต่ที่ติดตาม น้องบูมเนาะครับเนาะ FC ของน้องบูมนะครับติดตามน้องบูมอยู่ครับ FC ครับ เมื่อนี้ก็มาหาน้องบูมว่าเป็นวันพระ15ค่ำน้องบูมเพิ่นสิลง ปู่เพิ่นสิลงนะครับเด้อเพิ่นว่าบ่มาว่าซั่นว่าบ่ลงครับ เพิ่นก็เลยลงมือขอมือเดียวคือวันพุธ ว่าสิให้น้องบูมจุดธูปให้กันจุดไว้ก่อนเหรอ
อืม
โอ้ปานฮู้ว่าสิมาพอดีเดี๋ยวนี้ จุดธูปไว้ทาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดติดตามน้องบูมเนาะครับเนาะชมคลิปน้องบูมอยู่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรอไว้ด้วยครับเด้อบางทีหากมีโค้งสุดท้ายคันบ่มีกับตัวนี้แหละฟันธงไปเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าน้องบูมเพิ่น วงไว้ให้แล้วครับอีซี่ครับวงให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอาจดไว้ครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นั่นน้องบูมซี่ไว้ให้แล้วครับ FC ครับใส่ลูกตัวใดก่อนซี่ดู สองตัวเลยครับ FC ครับ031กับ03 2ตัวอย่าลืมกลับไปกลับมาเลยครับเด้อ รับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเน้นๆครับ FC ครับตัวอื่นคือตัวกันไว้ครับ FC ครับ093กันไว้นะครับเนาะเป็นเลขธูปเนาะแม่เนาะ ผู้ใดเป็นผู้จุดแม่เลขธูปนี่
ปู
ปู
เพิ่นเฮ็ด
นี่น้องบูมนี่บ่จุดอ่ะอ๋อ
เพิ่นเฮ็ด
น้องบูมเป็นผู้จุดไห้ครับ FC ครับ093อย่าลืมนะครับเด้อ093 063ว่าได้เอาลงหัวลงมาให้อีก9กับ6นะครับเนาะ ให้ FC เอาลงเอาเด้อครับเด้อครับมันออกมา063นี่ ไซโยไซโยแตกตึมโดดครับ FC ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีน้องบูมสวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่ครับผมนะ